What's your vision?
สวัสดีค่ะเนาะค่ะเนาะเจอกับมารีอีกแล้วเนาะค่ะเนาะช่วงเย็นๆเนาะค่ะเนาะ เสียนพุ่นไป อำเภอพร้าวคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ไปแถวไอ เอ่ออำเภอพร้าวมันจะติดกับไอ เชียงรายเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศยามตอนแลงเนาะค่ะเนาะ เสียงนกเสียงกาฮ้อง ภูเขาค่ะ วันนี้พาพี่น้องมาชม สวนผักเนาะค่ะเนาะยามเย็นๆกินแต่กับข้าวแล้วก็กลัวพี่น้องเบื่อเนาะค่ะเนาะ ลีก็เลยพาชมสวนชมสวนญาติพี่น้องน้องมิ้วเนาะค่ะเนาะแม่ลอยเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศเนาะค่ะเนาะ พามาเบิ่งสาน้ำพร้อม โอ้รอบสามีฝักทองพร้อมเนาะค่ะเนาะฝักทองมึงไง ฝักทอง วิถีชีวิต วิถีชีวิตคน บ้านบ้านบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะปลูกผักกินปลูกหันปลูกนี่เนาะค่ะเนาะบ่ต้องซื้อเนาะค่ะเนาะ พามาเบิ่ง อันนี้ค่ะดอกอันนี้อ่ะ โอ้นี่เป็นดอกแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะ ผักชีฝรั่ง มันจะเป็นเมล็ดเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะเมล็ดมัน เมล็ดผักชีฝรั่ง นี่ค่ะ ผักเพิ่น แถวเหนือนี่เพิ่น กินหมากมันเด้อค่ะเนี่ยหมากนี่มันเนี่ย แต่แถวบ้านเฮาสิเพิ่นสิปล่อยให้มันแก่เนาะค่ะเนาะปล่อยให้แก่แล้วสิเฮาก็มาเฮ็ด เมล็ดมันเนาะปลูกเทื่อหน้าเนาะค่ะเนาะ แต่แมงหลายค่ะนี่มึงนี่แมงมันจับค่ะดำๆ น้องมิ้ว ไหน โอ้มีต้นพริกด้วย พริกเลยพริกที่สิเอที่เผ็ดที่สุดในโลกเหรอ <laughs> เนี่ยค่ะ หอมค่ะออกดอกแล้วค่ะมึงเนี่ย โอ้เดี๋ยวค่ะผักนี่ก็มีค่ะเนี่ย ผักไอ ผักหอมผักหอมป้อม ค่ะต้นหอม ต้นหอมเป็นดอกละยาวขลาดจานอยู่ค่ะมึงเนี่ย มีหอมพร้อมค่ะ ผักหอม เป็นดอกแล้วค่ะนี่แหละค่ะเพิ่นเอาในเพิ่นแล้วค่ะ มันแก่แล้วก็ตัดเนาะค่ะเนาะตัดไปตากแดด พอมันแห้งคักแล้วมาขยี้ขยี้เนาะค่ะเมล็ดมันก็สิ ตกลงเนาะค่ะเนาะเม็ดดำๆเนาะค่ะ เราก็แบบมามาห่อนเนาะค่ะเนาะหรือว่าเอาเศษมันออกเอาแต่เมล็ดสีดำมันเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันยังไม่แก่มันก็เลยเป็นสีแบบนี้เนาะค่ะเนาะ มันยังโบแก่เนาะค่ะเนาะ โอ้บักลายหนึ่ง เสียงพุ่นที่ได้ยินเสียงรถนี่คือไปเชียงใหม่เนาะค่ะเนาะตัวเมืองเชียงใหม่ ที่อดีไปซื้อของเนาะค่ะทางพุ่นแหละเข้าไปในตัวเมือง ตัวเมืองเชียงใหม่
มะเขือมืดนะ
นี่
ไปดูเลย ไอ้ที่มันเหมือนพริกน่ะแล้วข้างในมันเป็น น้ำเป็น
เจี๊ยบ โอ้กระเจี๊ยบ ผักหอมค่ะผักหอม โรคทิมเหรอ อ๋อ น้ำ น้ำมันขึ้นนะนี่นะ โอ้เขาเรียกอะไรนะมิ้วเนี่ยลืมชื่อไอชื่อแล้วเนี่ย ขึ้นไส้ใส่ยำนี่อร่อยมากเลยค่ะนี่ ยำไส้ตันอย่างนั้นนะ ค่ะลกน้ำน้องมีบนลกน้ำออกนะคะเนาะ ยาวขลาดจาดไปบุญนะคะ ชะอมกำลังโป่งงามค่ะบางไงเขียวชุ่มขุ่มอยู่ค่ะบางไง กระเทียมนะคะนะนี่เป็นกระเทียมนะคะเนาะ โอ้ นะคะหัวมันใหญ่หนึ่งกระเทียมเพิ่น ฮันเดค่ะไอเมล็ดที่เพิ่น ที่ลกไว้นะคะเนาะ อ้าดอกผักกาดผักกาดดอกเลยค่ะนี่ มึงไหนคะผักกาดดอก ป้า มึงไหนคะผักกาดดอก เม็ดมัน อุ้มปุ้มอยู่กับมึงเนี่ย ไอรีมองมาทีแรกคิดว่าเป็นหมึกพริกเดี๋ยวค่ะนี่มึงเนี่ย นี่เพิ่นเอาไว้เห็ดแนวค่ะเนี่ยตัดเนาะค่ะตัดแล้วก็ไปตากให้มันแห้งเนาะค่ะเมล็ดมันก็จะอยู่ข้างในเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะอันนี้ก็เมล็ดหนึ่ง ขึ้นฮอตแต่สมัยยังน้อยเนาะค่ะเนาะเห็นแม่เราปลูกเนาะค่ะผักกาดแบบเนี้ย เมล็ดมันอยู่ในนี่นะคะนี่ให้มันแก่แล้วก่อนนะเนาะ ให้มันแก่ก่อน เอาให้มันแก่แล้วก็ตักตัดเนาะค่ะ ตัดตากแดดเนาะค่ะเนาะแล้วค่อย มาเหยียบขยี้ขยี้ให้เมล็ดมันเตกออกเนาะค่ะเนาะ อ่ะหมากอันนี้ ต้มแซ่บเลยค่ะกินกับน้ำพริกค่ะเนี่ย ดอกเพิ่นกำลังงาม นะคะดอกเพิ่น เส้นนี้เข้าไปในตัวจังหวัดเชียงใหม่เนาะค่ะเนาะ มาอีกแล้วคันหนึ่งค่ะ ลีก็หนาดำโพดเลยค่ะลีกะตากแดดคักอยู่บ้านกะค่ะ แดดก็กำลังฮ้อนค่ะช่วงนี้กันเนาะบ่ค่อยเออสิหนาวช่วงตอนเช้าเนาะค่ะเนาะแล้วก็ตอนแลงอะสิกะหนาวแต่ว่าช่วงเออสายๆประมาณเอ่อห้าโมงอะสิกะฮ้อนฮ้อนหลายเลยค่ะ อยู่ทางเอ่ออำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่เนาะค่ะเนาะ หนานี่ก็ดำโพดอะค่ะตากแดดหลายเนาะค่ะเนาะให้ชมวิวเด้อค่ะพี่น้องเห็นภูเขาบ่ค่ะมึงเนี่ยภูเขา บรรยากาศดีค่ะคันยามตอนแลงปุ๊บมันสิอากาศมันสิเริ่มดีขึ้นเนาะค่ะเนาะบ่ค่อย เอ่อมันสิแตกต่างกับอีสานเนี่ยจักหน่อยเนาะคะอีสานกะ ฮ้อนแน่จักหน่อยฮ้อนฮ้อนจักหน่อย เนาะค่ะเนาะทางเหนือกะสิหนาวจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ กะอุณหภูมิกับบ่ห่างกันปานใดเนาะค่ะ ให้เบิ่งอันนี้ค่ะให้เบิ่งผักกาดในผักกาดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะมันแก่แล้วค่ะถ้ามันแก่มันสีเหี่ยวสิเด้อค่ะมันแก่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวนี้สิขยี้เบิ่ง พี่น้องเห็นไหมคะเม็ดดำๆเนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยกำลังลงมาแล้วค่ะเนี่ย เนี่ยเม็ดดำๆเนี่ยค่ะเนี่ย เป็นเมล็ดไปปลูกเนาะค่ะเนาะ ค่ะรีบพามาเบิ่งกระเทียมนะคะวันนี้ส่วนที่สองคือกระเทียมเนาะค่ะเนาะ พาดค่ะ อันนี้เป็นหอมค่ะหัวใหญ่ใหญ่นะคะ จะอ่อนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ถ้าช่วงฤดูที่ว่าช่วงฤดูตุลาเออสิงหาตุลานี่หอมนี่เพลงเพลงนะคะหอมนี่ ปัญญามนี่สมาถือนะคะ กับไอ้หมัดละสิบบาทจังซี่ก็โอ้ยจุนพูนเป็นกำเนาะค่ะกำมึงใหญ่หนึ่ง นะคะ ขั้นสมผักเป็นตาแซ่บเนาะค่ะเนาะใส่กระหล่ำเนี่ยจังหน่อยเนาะค่ะเนาะอลีว่านะ โอ้พระอาทิตย์กำลังส่องตาด้วยค่ะเนี่ย กำลังงามๆนะคะเนาะ กระเทียมเพิ่น นะคะมักไล่หนึ่งกระเทียมเนาะค่ะเนาะ กินกับตำมะคุงเด้อค่ะพี่น้องตำซั่วตำปลาเนาะค่ะเนาะทุกเมนูตำละค่ะแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง คลิปสั้นๆเด้อค่ะไม่ได้คิดยาวเนาะค่ะเนาะ พาพี่น้องมาชมวิว ชมสวนผักสวนผักเนาะค่ะเนาะ อืม ผักหอมเป็นตะกินกับตำมะคุงมันจะแซ่บนะคะมึงไง ผักนะคะหอม ค่ะอาลีกะ บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะ อาลีก็เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องได้ชมอาลีกะที่จบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา ดูสวนผักสวนผักไปพร้อมเนาะค่ะเนาะ นะคะน้องมิวจุ่มขุ่มอยู่ปุ่นเนาะค่ะเนาะ จบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ เอามิวสำลีไม่มาเลยมิว สำลีมาเร็วมาเร็ว มาแล้วรถมาเร็ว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  เร็วเร็วขามทางแล้วค่ะขามทางแล้วรถบ่มา เออ สำลีกับพริกแกงเนาะค่ะเนาะ นะขนค่ะ ขนฟุยฟุย